สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูแนวทางของ หวยลาวพัฒนากันนะครับ ครับมาดูผลงวดที่ผ่านมานะครับ ดูสูตรของเรา งวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ สูตรนี้ เข้าแค่ชนเด่นนะครับ มันเป็นชนเด่น เด่น ชน4นะครับ มันเด่น4ของเรามันแค่46นะครับ มันออก47นะครับ แต้มเดียวนะครับ น่าเสียดายนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ แต่มันมาเข้าอีก สูตร ชุดโต๊ดนะครับ เข้าชุดโต๊ดเข้าที่0110นะครับ เข้าตัวนี้ หรือว่าเราจะเอาสูตรนี้ ครับวันนี้ ถือว่าเดินดีนะครับ สูตรนี้ แต่ตัวนี้สูตรเด่นของเราก็เข้าอยู่นะครับ เข้า4นะครับ เข้าที่4แต่ชุดจับคู่ของเราหลุดนะครับ เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ46นะครับ ออก47นะครับ ครับเพราะงวดที่ผ่านมาออก59นะครับ59 01 47นะครับ ถ้าตัวนี้มันเข้านี่ กับจับสูตรนี้เนี่ยมันจะเข้า4ตัวเลยนะครับเนี่ย ทั้ง01ทั้ง47แต่ว่า มันเฉียดไปนิดเดียวครับไปแต้มเดียวนะครับ ก็ขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ ครับมาดูวันนี้เราจะทำสูตรตัวนี้นะครับ แต่ที่จริง ว่าจะไม่ลงสูตรนี้นะครับ แต่ว่า เผื่อมี เพื่อนๆคนไหนยังสนใจสูตรนี้อยู่นะครับ ก็จะทำให้นะครับสูตรนี้ นะครับเราจะเอาหลักร้อยนะครับ บวกด้วยหน่วยบนนะครับ สูตรที่1นะครับ ก็จะได้8นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ นับถอยนะครับ ก็จะเป็น7สูตรนี้ได้7กับ8นะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับเราจะเอา หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับเหมือนเดิม หมื่นบวกพันก็จะเป็น9นะครับ9บวก0ก็จะได้9 9 8 7นะครับตัวนี้นับถอยนะครับสูตรเดิมนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่จับนะครับสูตรนี้แต่เผื่อมันกลับมาเดินนะครับ ชุดนี้เราก็จะได้จับคู่นะครับก็จะได้89 88นะครับ แล้วก็87 79นะครับ78แล้วก็77นะครับ สูตรนี้นะครับเด่นที่7นะครับเด่น7ตัวนี้เผื่อมันกลับมาเดินนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ถือว่าหลุดนะครับสูตรมันก็เดินอยู่แต่ว่ามันเป็นตก4นะครับ นี่ของวันที่22นะครับ มาดูครับว่าสูตรนี้มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับมาสูตรนี้ สูตรวันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับอาจจะเพื่อนๆอาจจะงงหน่อยนะครับ แล้วค่อยมารวมสรุปกันทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับ สูตรที่เข้า งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับ เราจะเอาผลเหมือนเดิมนะครับเอา ผลที่ออกนะครับ59มาคำนวณนะครับ59 01 47นะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1ก็คือ สูตรข้างบนนี้นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ เราจะใช้ หลักแสนนะครับบวกด้วยหน่วยบนนะครับ แสนบวกหน่วยบน7บวก5นะครับก็จะได้ ก็จะได้12นะครับ ได้12ตัวนี้ บวกลบนะครับบวก1แต้มลบ1แต้มนะครับก็จะได้1แล้วก็ได้3นะครับ เด่นที่1กับ3นะครับสูตรนี้ แล้วก็ชุดคู่โต๊ดของเรา ก็จะเอาตัวนี้นะครับ2ตัวบน2ตัวล่าง6ตัวนะครับ56นะครับ59นะครับขออภัย59บวกด้วย2ตัวบนนะครับ47ก็จะได้บวกกันลงมานะครับ9บวก7ก็จะได้16นะครับได้6 5บวก4นะครับก็จะได้9แล้วก็เอา9บวกกับ6นะครับก็จะได้15นะครับ5นับเพิ่ม1แต้มนะครับก็จะเป็น6ครับส่วนนี้นะครับเด่นที่5กับ6คราวนี้นะครับเรามาจับคู่นะครับ จับคู่ก็จะได้ ส่วนมากสูตรตัวนี้นะครับมันจะเป็นหลักนะครับ เป็นหลัก10นะครับ ก็จะได้15 16 35กับ36นะครับ เป็นเลขชุด4ตัวนะครับ ครับสูตร ตัวนี้นะครับเด่นไปที่เด่น3นะครับ เด่น3นะครับตัวนี้สูตรนี้ เด่น3ก็คือ เน้นตัวนี้นะครับ35กับ36จะมั่วไปหน่อยนะครับของวันที่20นะครับ22 แล้วก็ผมมีสูตรอีกสูตรหนึ่งมาแนะนำนะครับ แล้วค่อยมารวมกันในชุดเดียวนะครับ ใครชอบสูตรนี้นะครับก็ เซฟหน้าจอไว้นะครับสูตรนี้ สูตรที่เข้า 01 นะครับ หรือว่าจะ สูตรนี้นะครับ คราวนี้ครับเราจะเอา สูตรนี้นะครับสูตรนี้สูตรนี้แล้วก็ สูตรนี้ที่ว่ามันยังเดินดีนะครับมาจับรวมกันนะครับ จะเอาสูตรนี้ก่อนนะครับ มาจับรวมกันของหวยลาวนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันที่ 22เอาสูตรที่1นะครับมาลงก่อน เดี๋ยวค่อยสรุปกันนะครับ เอาสูตรนี้ครับ1กับ3มาก่อนนะครับ1กับ3แล้วก็ สูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็คือตัวนี้นะครับ5กับ6แล้วก็อีกสูตรนะครับก็คือ8กับ7นะครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยซูมนะครับยังไง ครับเราก็จะเอามาจับ เป็นชุดเด่นนะครับชุด3ตัวนะครับ ดูจากสูตรนะครับก็จะเด่นผมจะจับอย่างนี้นะครับ จับเป็นชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป หวยลาววันนี้นะครับเด่น สรุปเด่นที่ 3กับ7นะครับวันนี้ คิดว่า7น่าจะอยู่นะครับ เด่นที่3กับ7ชุด3ตัวนะครับเราจะจับ ผมมานั่งดูสูตรนะครับเราจะจับอย่างนี้นะครับ เอา ดึง3นะครับ ดึง3ชุด3ตัวนะครับ ก็จะได้5นะครับ5 3 7 5 3 8นะครับชุด3ตัว เอาแค่นี้นะครับ ชุด3ตัวเอาไม่เยอะนะครับแล้วก็ ชุด2ตัวคู่เด่นกับคู่โต๊ดของเรา เราจะเอาตัวนี้นะครับ53มันก็อยู่ในสูตร ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสูตรคู่โต๊ดของเรานะครับ53ชุด2ตัว เราจะเด่น เน้นนะครับเน้น2ตัว2ตัวเน้นเราก็จะเน้นไปที่53นะครับ35 35กับ37นะครับ2ตัว2ตัวเน้นๆนะครับตัวนี้ชุด3ตัวนะครับ นี่ชุดเน้น2ตัวของเรา เน้นไปที่35กับ37แล้วก็เอาชุดเต็มนะครับชุดเต็มของเรา ตัวนี้นะครับ ลงในใบสรุปนะครับ15 15 16แล้วก็36นะครับ เพราะ35เรามีแล้วนะครับในนี้ หรือใครไม่ชอบนะครับสามารถจับ ชุดคู่ใหม่ได้นะครับ อาจจะเป็น167เอา168 167อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบเลขชุดนี้นะครับ ที่ชอบมีแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมชุดนี้ด้วยนะครับชุดนี้ น่าจะ ตัวนี้เด่น7นะครับก็จะเป็น7ชุดเต็มนะครับจะลงในนี้เลยนะครับก็จะมี89นะครับ89 88 87แล้วก็79นะครับ78แล้วก็77ชุดเต็มของเรานะครับแต่ว่ามีชุดเน้นนะครับเน้นที่35กับ37นะครับ คู่โต๊ดนะครับชุดคู่โต๊ดของเราก็คือ3กับ7นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ แนวทางของฮานอยเอาของลาววันนี้นะครับเอาไป ชุดสรุปของเรานะครับ เด่นไปที่3กับ7นะครับ แล้วก็ผิดถูกยังไงนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะครับ ก็เลยมาต้อง มาลงให้สมาชิกได้รับชมนะครับว่า สูตรมันจะเดินต่อหรือว่าไม่เดินต่อนะครับมันมีอยู่ จะว่า3สูตร3ชุดก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ในสูตรเดียวกันนะครับแค่มาจับออกมาเฉยๆนะครับ ก็ตอนนี้เป็นคู่ชุดคู่โต๊ดนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับข้างบนนะครับชุดคู่โต๊ดของเราก็คือ15 16 36นะครับแล้วก็35ครับก็มีสูตรตามนี้นะครับลงให้ชมนะครับว่า จะมีสูตรไหนเข้านะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับอย่าดราม่ากันนะครับ ก็มาลงไปตามสูตรการคำนวณนะครับเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจนะครับก็ขอให้สมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกันในงวด ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ